ปู่ญาเพิ่นก็บประชาชนจ่ายนะบระชาชนเลยว่าหอวก็เลยมาตะกี้เพิ่นว่าบ่ให้มาอันนี้เพิ่นลูกเพิ่นตายแล้วลูกเพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็ก็ว่าลูกพ่ยเนาะดูน้ำพะกราบสบายดีทัศวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบอสเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะอาบอเสียงกันเดินทางมาบ้านลงหมากยางพี่น้องเนาะเมืองจำพร แสงสวรรด์น,นเขตประมาพี่น้องเนาะโดยมีอ่าทางในบ้านพี่น้องเนาะในนํามาเบิ่งอีกครอบครัวนึงพี่น้องเอ้ยโดยครอบครัวนี้พี่น้องเน,ะงน,นาะเพิ่นได้อ่าในนํามาคร่าวๆพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าผัวเพิ่นก็ล้มตายพาจากว่าซั่นพี่น้องเนาะอยู่นํากันกับลูกสามคนพี่น้องเนาะโดยอ่าอันนี้นั่นน่าจะ ทีส้นที่เท้าหรือฉ่าะเพื่อนซานของเพื่อนบอเสียงกับยังบอท่านฮูดอกพี่น้องเนาะโดยต้องไปอันถามสัมภาษณ์เบื้องความเป็นจริงน้ำเพื่อนเลยพี่น้องเนาะโดยอันนี้ก็ตอนนี้ก็เพื่อนกำลังรอให้การสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเลยโดยจึงได้กับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะที่มาที่ไปเพื่อนว่าสิเป็นแบบใดพี่น้องเนาะโดยเพื่อนเพื่อนก็บถามว่าแมนจริงก็คือว่าเปล่าดังไงอยู่ได้พี่น้องอีกเนาะโอเคพี่น้องเนาะ อ้าวยูนี่เนาะสบายดีอ้าวสบายดีเบื้อสุขสุคนเด้อเนาะโดยอ่าดีเด้อเนาะส่วนลายกะเขาอ่าไปสัมภาษณ์หลายครอบครัวกับมิเต้เขายุงมือสบายดีก่อนเนาะอันนี้ถือว่ามาหาครอบครัวนี่พี่น้องเนาะเพื่อนก็ได้ยุงมือไหวอ่าผู้ที่มาให้การสัมภาษณ์ถือว่าผู้เป็นสะพานพี่น้องเนาะ เป็นครอบครัวที่ครั้งแรกได้คว่าได้เป็นน้องเนาะสำหรับผูเสียงโดยโดยอ่าเนาะโทษด้วยอาเสียมไม้มาเลยเนาะอ่าโอเคเนาะอ่าเป็นังไงเนาะที่มาที่ไปคือว่าทุกยากแถอเป็นยังไงเนาะเอ่ยทุกยากเลยละลูกคนนี้นะลูกครงเก้าเพิ่นป้าเพิ่นตี่าถูกมายากเพิ่นก็เลยป้าโดยโดย เจ็ดปีแล้วคนนี้นะคนนี้เบ้อโดยคนนี้ลูกโดยเขาแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วเสิร์ฟเนาะอ่าเขาจีให้เจ้าอันบอกซื้อนิ่งนามก่อนเนาะโดยโดยอ่าเจ้าหน่ะซื้อยังซื้อนกซื้อนกเนาะอายุเท่าปีเจ้าอ่ะอายุเจ้าเจ้าสามเจ้าสี่ปีแล้วประมัณประมาณเจ้าสามในเบ่อนี่ฮะโดยอ๋อหน่อยเนาะโดยบางหล่าี่ลูกเจ้าบ่อโดยดูซื้อยังหล่าเจ้าคู่พารู้ค่ะ ผู of of s. <S ừ, storm, ้พาดดูดูจักปีจักเดือนแล้วจัดปีจัดป uh, ีเนาะดูด like um> ูดูดูอะไรเขาว่างทำงูเย็นอยู่บ่เข่าปอหนึงเข่าปอหนึ่งดูดูอ่าผู้นี้ได้บาทนี่ต่อมาเนาะผู้นี้ลูกผัวไม่ลูกผัวไม้ดูอ๋อบักลานี่ลูกผัวเก่าบวกผู้นี้ดูลูกผัวเก่าอ่าผู้นี้ลูกผัวไม้ดูดูอ่าผู้หญิงหรือผัวใช้นี่ฮะผ้หญิง ຍິງบ่ໂດຍນີ້ຈັກປີຈັກເດືອນແລ້ວພຸ້ນນີ້ຄັນພຸ້ນນີ້5ເດືອນອ๋ອຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຖິງພວກຢູ່ເນາະໂດຍ5ເດືອນພີ່ນ້ອງເອີຍอ3 สามคนอยู่สามคนบอกมาแล้วพัวตายอืมแม่นเดีพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าบ่ได้ตัวได้อ่ํเนาะโดนบ่ได้ตัวได้อ่ํอ่าเจ้าน่ะเป็นบ้านเกิบางนอนอยู่นี่ด้บ่โดยบ้านเกิบางนอนบ้านงยางนะงมกยางเนาะทงพัวเด้พัวที่ง่ลุงมากอบ้านลุงกบ้านโยโดยอ่าอ่าเนาะอันเด็กน้อยเพิ่นก็ อยู่พี่น้องเนาะตื่นนอนนะบ่อตื่นนอนนะพ่อตื่นเดี๋ยวดูอาเพืสพยาพ่นสีบบงีเงาเนาะงอาเงีพี่น้องเลยอาบริเชงกับชื้อขนมมาอยู่พี่น้องเลยเนาะทั้งกันครอบครัวเราก่อนพี่น้องเนาะเพื่อในการสัมภาษณ์นี่ให้มันชัดเจนนี่จะหน่อยพี่น้องเนาะเสียงอาฉีบบบุญไหวอ่าเลยอ่ะขนมเนาะขอบคุณหลายๆเราหมวเอยหนุ่มือรลาเลยเดี๋ยวดยวแกแใหายนองเจ้ารถ แก่ให้นอกเนาะโดยแก่ดหเนอกเดีเนาะอ่านอันนี้ก็ต้มขนมกินเล้วเนาะดูโดยโดยอันผัวนานเป็นคนบ้านนี่นะที่บ้านตะลุงมะกอตะลุงมะกอตะลุงมะกออ่าขึ้นอยู่เมืองไลยนะเมืองจำพรนองจำพรนี่บ่แข่งสรนเขตโดยแข่งเดียวกันเมืองเดียวกันแต่ก่อนเจ้าอยู่บ้านนั่นบ่บ่อเขาอยู่บ้านพี่แล้วเอาแล้วบ้านนี้อันมาอยู่เพื่อนเพื่อน ไปอยู่เพื่อนเพื่อนอยู่เพื่อนเพื่อนนะบัานนี้โดยตะกอนนะเจ้ามีข้อมีขั้วนะไปอยู่น้ำผัวเฉพาะโดยโอ๋อบัานนี้นะเพื่อนได้ล่มอาลาประจ่กโดยแล้วค่อยมาอยู่น้ำเอื้อยมาอยู่น้ำแม่ตัวนี่โบโดยอันบ้านเฮือนซานหลังนี้บุญแม่ของขอเจ้าบ่าโบของเอื้อยบุญแม่ของ่อยเพอาะโมีอยังมีแต่ลกูกไอยนั่นแหละอ๋อหอยโบมีอยัง คืออันาผัวเจ้าบุญาพอจากไปน่นเจ้เจ้าปีเจ้าเดือนเนอะได้เดือนเดียวก็ได้เดือนเนิ่งมันที่ยาีมันที่ยาะอ๋อเพิ่งจากไปได้เดือนนี่เพาะโดยอ๋อเป็นเป็นแบบโรคประจำตัวฮนี่เพาะโดยเป็นโรคประจำตัวฮนี่ได้อ๋อโดยมานี้ก็ได้แง่มาอยู่พี่โดยก็มาเอื้อยมาแม่เอ๋ออันเจ้าประย่พุ่นอันแบบว่า เป็นบ้านเฮือนซานี่ที่ไหมเจ้าบ่ได้มีบ่อบ่อยู่กันปู่กันย่าเพิ่นบ่ได้มีเพิ่นเป็นตัวเพื่นตัวเองตอนนั้นท่าเจ้าน่ะไปอยู่น้ำปูน้ำยญาโดยโดยน้ำปูน้ำหญ้าก้ามาเน่บุได้มีอย่างเลยบ่บ่มีอย่างเป็นไหน่าตะก้าจังซี่เลยบ่บ่มีอย่างมีอย่างเอ้าเออหน่อยบๆมีอย่างเลยโดยมีอย่างเลย เออ๋ยววันนี้เจ้าก็ได้ยงีมาอยู่นี่น้ำน้ำเอื่อยโดยได้จักเดือนได้มาอยู่นี่ได้เดือนนึงมาอยู่น้ำเอื่อยนะก็ได้เดือนนึงเออตอนนี้ก็มาพักอาศัยยุ่นเพิ่นเนาะโดยว่ายังมีที่เป็นรักเป็นแรงโดยอยู่น้ำเอื่อยก็ย่ามใจดีเพิ่นก็ให้อยู่น้ำแล้เอื่อยกันแตย่ามใจหายเนี่ยเพิ่อนควรจะให้เขาอยู่น้ำบ่างซะ ถือว่าอันบ้านเนินซานมองเพื่นอนี่ก็ถือว่าหลังญงเนาะ,ะเป็นข้าวน้าซ้ำป่าได้เป็นยังไงเนาะกินอยู่กันแบบใดข้าวน้ามซ้ำปลาก็ย่างบลายออามาจต่บ้านพัวนี่เกี่ยวขาว้าวนาแซงบางไดข้าวซีบซอบแล้วก็คลายเป็นปัวเพิ่นยังหาซอบบันหาซอ,บ,บ,าอบ,บก็กินกยังซามซอบชีซอบนี่เลยตอนนี้พอ่อตอนนี้ยังชีซอบขา่าหน้ากบดหิต ทางอยู่น้ำบัานนี้เจ้ามาอยู่นี่นะในครอบครัวนี่อยู่น้ำขันจะคนรวมบนเนี่ยผู้ใหญ่สามคนเด็กน,น้อยสามคนรวมบนเป็นหกคนเนาะดยหกคน,นเนาะหน้อยอยู่นี่โดยการมากาจากบ้านน<ด>้องปุญญากบบรบโปรงมีอยังถือมาเลยมีจะเข้าเนาะ,ะเป็นอันที่เคยสร้างไว้นะครับอาผัวกบบรบโปรงมีอย่างเลยบ่บ่บ็นท่านนี่อย่าง าทัานได้ได้ยังสร้างนกำกันอันผัวกับอันผูน้นี่เนาะโดยโดยเอากันถ้าก็ได้สองปีสองปีทันได้สร้างยังนกำกันโดยอ่ะโ,โ,โอเคเนาอชาเนาะเดี๋ยวฮาสิถามอันที่มาที่ไปจังเนานะเนาะอ่าบักรา่านี่นั่นได้เจ้าได้ผัวคนแรกบ่โดยผัวคนแรกโดย,โดยคนแรกนั่นอ่าเป็นยังผู้นี้อ่ะผัวคนผัวนี่บ่เอาผัววันโคกนี่ผู้นี้บ่โดยวันโคกใช่ไหม โคกประไว้โคกง่ายมันมีสองโคกได้ทำพวบ้านโคกง่ายโคกง่ายบ่โดยอ๋อวันนี้เพิ่นกับป้าเพิ่นตีวันถูกยากคอยอยู่เพื่อนลังนั่นเด้ดังนี่บ่โดยเพื่อนตูบลังนั่นวันนี้เพิ่นตีวันถูกวายากเพิ่นก็เลยป้าไปเอาเมียใหม่ป้าวันนี้กันเมื่อรานี่ยน อยู่นําเจ้าเนาะโดยดยนี้เจ้าป้าผู้นั้นได้มาเอากับผู้นี้นี่จักปีจักเดือน2ปีเอากับผู้นี้ป้าจากผู้นั้นก็มาเอากับผู้นี้2ปีกับพวกผู้นี้น่ะ2ปี2ปีแล้วก็เพิ่นก็ได้นําลาจากไปอีกเนาะผู้นี้ก็เพิ่นก็เสียโดยเท่ากับอ่าเจ้าก็เป็นทั้งไม่หางไม่ไม้2อย่างเนาะโดยอ๋อเนาะบัดนี้ก ทีส่วนที่เศร้ากัคืออยู่นล้วมันเอื้อยู่มาส่วนมาเศร้าน้ำอึ้ยนี่แหละอาเนาะพักกันกินข้าวกินน้ำแล้วกเอึ้ยยังท่านได้กินยังบตอนได้กินข้าวกินน้ำอยู่เนาะอัน ทางน้องน้อยพนดีกินนุ่มแม่บเพราะแบบกินนุ่มแม่กินนุ่มแม่เนาะกินข้าวกองมันค้ำกับขาดแค่นี่แหละผัวล้มหายตายจากแบบพวกีผู้ใดหาแร่เจ้าไพ่สีให้าตัวเองสิไปหาไปจักค้ำหาแร่ยากลงนอนจัากัมหาจักสีหายนี่ซื้อข่าวให้ลูกให้เต้ากินมือไหมเน้ะ ขาดเสาลักไปลกอะแหนะพี่น้องเนาะว่ามีคนหนึ่งมาเราก็มีลูกน้อยอออชั้นลายนี่ที่ผ่านมาเจ้าในฮิดอาชีพอย่างเนาะอาชีพวะเฮ็ดหายเฮ็ดหน้านเต้ทำให้ทำนาทำสวนน้าะดูดูหาเฮ็ดนาในเต้ดมันแต่ละมืดแต่ละวันนี À, nên cho mít cái ao lục duyên vóc. Ao lục bang ngược gặp. And tiếc yon là gặp tiếc yon yang nhà hay nha. Hang hoa. Hang hoa. Doi. Mua quen à, yang cho vóc ngoài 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 Hay ngoài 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 อยู่บ้านนี้เพิ่นดําให้ดำหน้าแล้วหรือเปล่าโดยเขาดำให้ดำหน้าแล้วแล้วในบ้านช่วให้ผ่อนไม่ได้เฮตุไม่มีผู้เหต่เลยมีแต่ผู้ยิงเนาะมีผู้ชายโดยดูอันว่าวันนี้อันในครอบครัวที่เจ้ามาอยู่รำนี่คือเป็นญาติพี่น้องโดยตรงเรือเปล่าโดยพี่น้องแท้นเนาะโดยพ่อเขม่เจ้าก็ยั่งหรือเปล่ามีแต่แม่พ่อแล้วตายตั้งแต้คอยกันยั่งช้ำลูกคนนั้นเลยพรจักคุนพ่อ ปอละเซียนะสามีนางนี่เลยจากพ่อท่านก็บอกว่ยังบอท่านได้เห็นหน้าพ่อใช่ไหมดโดยูดูดูอยู่น้ำกันนะม่แต่ผู้หญิงไม่เลยพ่อะสมเจ้าอยู่ตรงนี้ครับไม่แต่ผู้หญิงผู้ชายไม่ได้เหตุหายไม่ได้เหตุน่งงงงาน มีแต่นะรับจ้างรับวายนะเนาะก็ได้ดแม่ก็บไปหาจา้างรับวายแล้วเ<อ>ดวนี่เขาแ,แล้วเมื่อไรกับเมื่อได้ไปรับจ้างห้าพักค้ายยาเนี่ยแลกินอนอกไปถือว่าในครอบครัวที่มาสนชู่มส่ยตอนนี้กับมี่ติ๊กยิงหมดเลย ทั้งเอื้อเพิ่นกะทั้งเอืกก้อเจ้ากะผัวกะเพนหมู่ยูว่หรือว่าเพนหมู่มีผัวป้าแล้วกะนโอ้ผัวกับป้าเพราะผมนั้นดยเอื้อกับผัวป้าเป็นแม่ห้างกันอ้าวเนาะอ่าเป็นก็ได้ลูกได้อยได้เรียบร้อยหรือเปลอดูลูกวันเก้าปีลแล้วลูกเต้าแล้วแต่ว่าผัวป้าไมาห้างกันไมาห้างกันวันนี้กะอาเม่เจ้ากะ เป็นไม้ใม่เป็นไม้ใมอีกเนาะโดยเนาะนะครับนักห่วงอยู่ได้เป็น้องเนาะมีดวงมีผู้ชายนัก่วงแลยผาบสาวหลักยังสิีธานั่นอยากไล่อีกีบบ่ควรคือแกงหัวเป็นเน่าไหเนาะตอนนี้มันยังบุกขิดอยากได้มาจักและอนาคตครั้งหน้า แต่ตอนนี้ยังบุกิดยังได้ตอนนี้ถือว่ายังแบบยังบูทันในนี้เลยเนาะโดยทั้งผัวทั้งยังกับเฮ็ดกองบุญกองยังเรียบร้อยแล้ว่าโดยเฮ็ดบุญเฮ็ดศิลแล้วแล้วขอกรมาที่ทำบุญทำทานให้เพ่นเรียบร้อยแล้อเนาะโดยปู่ย่าพ่นกับร่รดชสนใจนะไ่ได้วนเลยว่าข่อยก็เลยมาตะกี้พ่นแบบ่ให้มหา,มาอันนี้พ่นลูกพ่น ตายแล้วลูกเพลนเสียแล้วเพลนกะก็ว่าลูกพ่ยเนาะอยู่น้ำเพนเพลนกะบ่สนใจนะแต่ก่อนหน้านั้นอยู่น้ำกันกับปกติอยู่เนาะแต่ว่าพอได้ผัวลำลาพระจากไปนั่นเปลี่ยนเป็นผ่ามือหลังมือเลยประมาณนี้เบ่โดนตั้งแต่เพ่นป่วยไปแล้วพอแม่เพ่นกะบ่พอใจนะ ลูกพันป่วยนะมาพอใจว่าเป็นย่อนเมียลูกพันจึงตายพคนว่านะ<อ>าปูย่านือว่าฉันเปิดพ่ออีกนะก็บ่กเป็นน้ำเมียโบ้หูคนว่าถ้าบ่เอาอันเจ้ากัลูกตัวคขอยก็ซื้อคือสิบ่ตาไพ้คนว่าปู่่ปูไม่ญญาายายนว่าฉันมะันเนาะคนเฮามันก็มีเกิดมีแก่กมีเจ็บมีป่วยมีไข่เนาะมันเป็นเรื่องอันสังขารธรรมดากันทุกคนเนาะ เป็นาดรลานเพิ kind of ่นยังมามาเบิ่งเลยมห <replied well. S 3> ยห่างเกินมาจากอันพุ่นนั่นอาห่างมากจาพุ่นได้เดือนนึงเนาะเพิ่นบ่ได้อ่ามายามมาทัดได้บ่เพิ่นได้มายามมาคลบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่บ่ได้มายามบ่บ่ได้โทรมาบ่ได้มาหาบ่ได้มาเยี่ยมบ่ได้มาคอนโหหยา ปวดคอนเครียดหนายยังกับโบงูนะอันน şey> ี้กับโบเรงหูสาเหตุเยี่ยเนาะโดยโดยโดยอ่าเนาะกันนี่แหละพี่น้อยเลี้ยงลูกสองคนป่ไในเนาะกับจีนอ่าน้ำบากรน่พี่น้อยเนาะสำหรับอาเอื้อยเพื่อนพี่น้อยเอามีแต่โดยโดยอ่ะบับนี้ก็ต้องเอา ส้นอาศัยอยู่น้ำเอื้ออีกต่อไปเนาะบุหูว่าจุดชีวิตจิเป็นยังไงยังบริทนีหู้เนาะตอนนี้ก็บพึ่งพาอาศัยอยู่น้ำเพื่อนไปก่อนเนาะดูดูดูโอเคเนาะสัเนาะแต่ว่าเรื่องเล่าการศึกษาพี่น้องเนาะเรากับทั้งเป็นแม่ใหม่ก็ทั้งแม่ห้างน้ำพี่น้องเลยไอ้ลูกสองคนเนาะนะครับลาจากมาน้ำปูน้ำยากั ปุ่ยาก่ะซึ่งหัวล้มลาพระจากไปกับบุกคอ่อยพึ่งพาพ่อใจมานในี่น้องเนาะแล้วก็จํา,าจปนนเ,จเป็นต้องมาก็มาอยู่น้าเอื้อยแล้วก็นมาพ่อแม่เรานี่แหละพี่น,อนอ้องเนาะโอเคเน,ะะเนะาะชนะมันนี่ก็ถือว่า,าเขากับเขามาค้ำเลยเนาะมาสัมภาษณ์เบิ้งพี่น,อน้องเลยในก,การใช้ใจอันที่จําเป็นตอนนี้ขาดอย่างนี้นตอนนี้ฮะเข่าลูกเข่าลูกวะเอ,า,อาป้อนเข่าแล้วบวะนี่ฮะ พอนเข่าซีรีแรกกะไรมันมีเงินซื้อเลอนเข่าซีดีแรกดูโอ้แต่ก่อนพ่อเป็นอยู่พ่อเป็นเห็นงานอ้อยพอได้ซื้อข่าวให้ลูกวันนี้พ่อเป็นอยู่โบสถ์มีอย่างเลยบสถ์ลูกมันมีอย่างอ้าววันนี้ยังโบสถนได้กินตัวสาบ่ดูเข่าวไปซีเบิถ์นั่อ๋อยังมีโบสถ์ตอนนี้หรือว่าโบสถแล้วยังน้อยอย่เหลือน้อยนึงดูอ๋อ โอเคเนาะเนาะเดี๋ยวเขาสิเอาเงินให้อ่าซวยดืูบางต้นเจ้าไปก่อนเด้อเนาะดูจังไดงกะเอะเอะกะไปชี้แจงไปซื้อเข่าไม้ให้ลูกเนาะอ่าน่าจะได้อยู่ประมาณอ่ากองกองสองกองเนี่ยเนาะอนุมมือละกะฝากขอบคุณขอบคุณเพื่อดูอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อบแนางดำรวยเนาะนางเนาะดูอันนี้ก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละดูใคร อุ้ยพรออุ้ยใช้ให้เพื่อนน่จักน้อยเนาะโอวยอมพรในุ่ยภาพแข้งแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้อหลังเนาะดยดยอ่าโอเคเนาะจังไล็กอะอ่าคือเขาในน้ำเนาะไปชี้แจงอ่าซื้อเข่ามาให้ลูกเจ้าเนาะเขาซีเล็กโดยโดยว่าอันเบ็ดแลาะประชัน่น้องเลยโดยโดยห้บักลากามีแต่ขนมเด้อบอเชียงให้ได้ลาเด้อโดยโดย ะเป็ี่ยนผู้พูดดีเนาะลูกชายกันเนาะบอกง่ายสอนฟังนี่บอกตั้งใจฟังแม่เด้อด่าเด้อแม่เจ้ากับบุญมีพ่ออยู่นั่นเล่าอยู่เนาะให้เติบโตมากก็มีแต่เจ้าและสิพึ่งให้แม่พึ่งพาใส่เด้อาเด้อดูอ่ะโอเคเนาะเสนาเขาสิขอโตรุนทางก่อนเนาะเด้อดูดูอ่ะสบายดีพี่น้องเลยเนาะสบายดีดีค่ัสบายดีเอออาเก่งๆเนาะฮะกลับกันเด็กบ้านนี่เด้อ เลยเนะาะฮะจังไลยกาสู้ๆเด,ด้อเลยฮะเสียงกระชิคอร์ตเดินทางก่อนบัดน,นี้พี่นอนะ้องเนาะหรือว่าคำมือแต่อันนี้กับพ่อมเคียงเนาะเป็นหุ่นยูหุ่นกิดยังต้มยังอันนี้โอ้ต้มเผือกเด็กกระเต็มหม้อบักใหญ่พี่น้องเ,น,เมมาอนาะโอ้ดูโี่น้องนะยอ่ยะโ,โ,โอเคพี่น้องเนาะเลยกะเป็นอีครอบครัวนึงพี่น้องเนาะที่ทาง พ่อแม่พี่น้องเป็นแนะนำว่าเนาะให้ไปเชียงได้มาถ่ายทำเบิ้งน้ำกันพี่น้องเลยดูเฉนกะตก่อนหน้าบานกัอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเนาะอยู่น้ำผัวแต่ตอนนี้ผัวล้มตายผ้าจักไปแล้วกะอยู่กับปู่แม่ย่าพี่น้องเลยเนาะเรียนกันบ่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเลยแล้วก็จำเป็นต้องมาอยู่อาศัยอยู่น้ำเอื้อยพี่น้องเนาะเอื้อกับเม่เราวนี่พี่น้องเลยบางนี่เนาะถือว่าบังใหญ่อยู่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าทีวส่วนที่เศ้าของเราหนะุ่มบบได้มีอย่างเดียวพี่น้องเนาะอ่าคิดสั่งมากับผัวกับยุ่งกันซอมปีพี่น้องนะกับโบได้มีอย่างเนาะแล้วกับคับอ่าหอบลูกหอบเต้ามาอยู่นำ้ำเสา,ารักหรือว่าหม่งที่เคยอยู่มาพี่น้องเนาะกอยู่นะ้ำเมเร่ยพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นทั้งอาเม่ห้างแต่ก็เม่ใหม่น้ำพี่น้องเนาะยิงลูกสองคนพี่น้องเลยโดยอ่ะโอเคพี่น้องมืเชียงกับสิข,ขอโตเดินทางก่อนบานี้โดยกนอื่นมืเชียงก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ าทางพม่พี่นองที่ขามากดคติดตามนะครับสมได้ให้กำลังใจบุเสียงโดมาตลอดโดยแต่หากว่าบุเสียงพูดวิาพากประกันใดก็ต้องขอโทษได้ขอให้พม่พี่น้่ลหลายพมิพี่น้องเนาะดูสำหรับมื้อนี้พี่นงเนาะบุเสียงก็จะได้ขอตัวลามาพบมาเจอในคิหนาของบุเสียงอีกต่อไปพี่นงเลยดูสบายดีและสวัสดีพม่พี่น้องเขากันเบอร์สุขสุขคนเน้อพี่น้องสบายดี